ตำบักต้อง ตำบักต้องพี่น้อง ตำบักต้อง เผ็ดเปรี้ยวหวาน สามรสเลย ยอด บักต้อง บักกะท้อน มา อู้ เผ็ดแข้ว แดดๆ แก้วิน หน่วยเดียว แข็งๆ เลยพี่น้อง โอ้ โอ้ ซื่นหม้อกอกบัดพี่น้องเอ้ย สดชื่นซื่นเลย <laughs> แก้ง่วงแล้ว ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง เผ็ดแข้ว เผ็ดแข้ว